สวัสดีครับพบกับผมบ่าวโอ๋อินดี้เช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับสมุนไพรที่ทุกคนมองข้ามไปนะครับเนาะทุกคนมองข้ามไปว่าสมุนไพรตัวนี้ ทุกคนจะมองข้ามว่ายิ่งเป็น โรคติดต่อ โรคใหม่โควิด -19 นี่ยิ่งเอาไม่อยู่เลยครับผมแต่ส่วนมากประชาชนเราท่านผู้ชมทุกคนจะทราบดีนะครับสมุนไพรตัวนี้นะครับผมแต่ทุกคนไม่ทราบว่า ส่วนมากจะมองข้ามไปว่ามันเป็นยาสมุนไพรที่สุดยอดเป็นยาสมุนไพรที่ว่าสร้างภูมิคุ้มกันและก็ต่อต้านไวรัสได้อย่างดีครับผมและก็ต่อต้านการอักเสบครับผม เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจครับผมจะต่อต้านขึ้นมาอย่างดีนี่ครับลำต้นของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะครับพ่อแม่พี่น้องดูไว้นะครับ เบิ้งไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องฟ้าทลายโจรครับผมเบิ้งไว้ครับเบิ้งไว้ นี่แหละคือต้นของมันต้นของมันแท้ๆนะครับสรรพคุณของมันคือต่อต้านไวรัสครับ สร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านไวรัสได้อย่างดีนะครับแล้วก็ การอักเสบของลำคอครับผมใครที่ลำคอไม่ดี ไม่ต้องไปซื้อยากินเลยนะครับแค่ต้มกินนะครับแค่ต้มกินแต่รสชาติจะออกขมๆหน่อยครับผม แต่เดี๋ยวสรรพคุณของมันจะทำยังไงวิธีกินวิธี ทำเดี๋ยวผมจะไปทำที่บ้านให้ดูนะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเจ้าของเขาละผมจะถอนไปสักหนึ่งต้นครับผมขออนุญาตเจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วครับถอนไปครับ แล้วก็ นี่แหละสร้างภูมิคุ้มกันต้านไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดเล็กได้ถึง 33% เลยครับลดการไข้หวัดได้อย่างดีเลยนะครับผม ลดไข้หวัดได้ถึง 33% เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เก็บละครับผม ขออนุญาตเจ้าของเขาละครับ โอเคครับผม เยอะเยอะ ฟ้าทลายโจร โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านเลยครับ ตัดใบที่ไม่ใช่ตัวมันออกก่อน เดี๋ยวไปผสมแล้วเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวชักดิ้นแตก พอเราได้มาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมเสมาสาธิตการกินให้เบิ่งนะครับเนาะ บางท่าน ก็จะเอาไปบดบางท่านก็เข้าใจแล้วสมุนไพรตัวเนี้ย ฟ้าทลายโจรส่วนมากนะครับเนาะส่วนมากประชาชนจะมองข้ามไปเลยแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า ตามประสบการณ์อันนี้ผมได้ประสบกับตัวเองนะครับเนาะเกี่ยวกับคอแสบคอแห้งเนี่ยคอแสบมากเลยครับต้มกินแค่เพียงหนึ่งแก้วนั้นหายเป็นปลิดทิ้งจริงๆครับฟ้าทลายโจรเพราะมันสร้างภูมิคุ้มกันอย่างดีเลยนะครับผม จุดเด่นของมันคือฟ้าทลายโจรเนี่ยจุดเด่นของมันเลยหลักๆเลยคือ สร้างภูมิคุ้มกันและก็ต้าน การอักเสบไม่ว่าอักเสบแผลไม่ว่าอักเสบคอไม่ว่าเกี่ยวอะไรกับอักเสบสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาทันทีครับผม แล้วก็ มันจะสร้างภูมิต้านทานไวรัสโดยเฉพาะล่าสุดนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่า ยาตัวนี้สมุนไพรตัวนี้นะครับมันต้านโคโรนาได้จริงครับพ่อแม่พี่น้องต้านได้จริงๆครับสมุนไพรตัวนี้ผมเชื่อเลยครับเพราะว่าผมได้เรียนกับท่านอาจารย์จิระถาโรมาเนี่ย ผมรู้ครับ ผมเข้าใจได้ว่าสมุนไพรตัวนี้คนมองข้ามอย่างมากเลยคือฟ้าทะลายโจรพื้นบ้านเรานี่แหละแต่มันเป็นยาที่ต้านไวรัสได้อย่างดีเลยและต้านโคโรนาได้จริงด้วยผมคิดว่านะครับแต่ถ้าติดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะต้านได้หรือเปล่าครับแต่ถ้าเรากินต้านไปตั้งแต่ตอนแรกเลยมันดีมากๆเลยครับสำหรับฟ้าทะลายโจรครับผม ถ้าเป็นกรณีเด็ก ครับถ้าเกิดเราไปซื้อตามร้านนะครับถ้าเป็นเด็กเนี่ยเราก็ให้กินทีละ1 เม็ดแต่นี้ผมไม่ได้ผมมาสาธิตวันนี้ไม่ได้ไปตัดเป็นเม็ดผมจะต้มนะครับนะถ้าต้มเนี่ย เด็กจะกินทีละ1 ช้อนชาผู้ใหญ่จะกินทีละ1 แก้วครับผม กินวันละ1 เวลาก็ได้ครับเป็นเวลา3 เดือนถ้าเกิดกินติดต่อกัน3 เดือนปุ๊บมันจะสร้างภูมิคุ้มกันลดการไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดเล็กได้ถึง 33% นะครับจำมาเลยครับสำหรับเด็กนี่กิน อาทิตย์ละ1 เม็ดก็ได้ครับผมเพราะว่าเด็กเนี่ยมันจะ ภูมิต้านทานจะน้อยหน่อยครับสร้างภูมิต้านทานจะน้อยหน่อยก็ให้กินตามจำนวนที่ว่าหมอแนะนำมานะครับผม เดี๋ยวเรามาต้มกันครับแบบใบเนี่ยผมพยายามจะเอาไปลงคลิปหลายอย่างครับผม ต้นเนี้ยก็มีคนเอาไปลงแล้วแต่ทีนี้ผมไปเห็นแต่ละคลิปที่เขาลงกันไปคือมันขัดกับความเป็นจริงของผมหมดเลยครับผมเพราะผมได้เรียนมาแบบวิธีที่ถูกต้องมากที่สุด แล้วผมไปเจอใบป่าช้าเหงาครับเหมือนรักษาเบาหวานเนี่ยครับท่านพ่อแม่พี่น้องจะไม่รู้เลยคือเขาไม่อธิบายให้ฟังเลยครับที่ผมเข้าไปดูในคลิปเขานะครับคลิปพื้นบ้านๆเนี่ยที่เขาเอาออกมาเนี่ยที่คนไปติดตามเขามากคนติดตามก็ถึง 500,000 600,000 คนครับแต่พ่อแม่พี่น้องไม่ได้ดูเลยว่าใบป่าช้าเหงาของเขาเนี่ยเขาแนะนำให้กินเข้มเกินไป ผมขอค้านเต็มที่เลยครับขอค้านแบบหัวชนฝาเลยกินเข้มเกินไปมันมีผลต่อตับของเรานะครับและผลต่อไตคนที่เป็นโรคไตโรคตับไม่สมควรกินเลยนะครับคนที่กินได้จริงๆคือ วันละ1 ใบเท่าฝ่ามือเท่านั้นครับใบป่าช้าเหงามันลดน้ำตาลสำหรับคนเป็นเบาหวานได้จริงลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนเป็นเบาหวานได้จริงครับแต่คนที่มี เกี่ยวกับคนผู้ป่วยมะเร็งตับเกี่ยวกับโรคตับโรคไตระวังให้ดีครับตายสถานเดียวนะครับผมเวลากินไปสะสมปุ๊บมันเข้มครับ เพราะเขาไม่ได้แนะนำมาที่ผมไปดูในคลิปโอ้โหเข้มปิ๊ดเลยให้กินแต่เขาไม่ได้อธิบายเลยว่าผู้ป่วยโรคตับ กับโรค ไตห้ามกินครับ คือจริงๆแล้วเขาให้ป่าช้าเหงาเนี่ยใบป่าช้าเหงากินลดน้ำตาลได้จริงลดน้ำตาลได้จริงแต่รักษาไม่หายนะครับแต่เขาให้กินแค่วันละ1 ใบเท่าฝ่ามือเท่านั้นเองครับ 2-3 วันกินทีด้วยนะครับผมไม่ได้ให้กินทุกวันนะ 2-3 วันกินทีเพราะเวลาเรากินสะสมนานๆมันจะไป ทำให้ตับเราเนี่ย เสื่อมคุณภาพและเป็นสายโลหิตสายเลือดติด ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับผมจำไว้เลยครับใบประชาเหงาเพราะพ่อแม่พี่น้องผมก็ว่าจะเอามาลงคลิปให้ดูอยู่ครับแต่ทีนี้ผมหาใบประชาเหงายังไม่ได้มันไม่เหมือนแถวบ้านผมแถวบ้านผมมันเยอะครับจำไว้เลยครับพ่อแม่พี่น้องใบประชาเหงานี่เป็นความรู้ที่ผมถ่ายทอดสู่พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ จริงๆแล้วทางพวกนี้ผมก็ไม่เท่าไหร่หรอกที่ผมถนัดจริงๆคือบนเขาเลยครับ คือสมุนไพรเกี่ยวกับบนเขาเลยทีนี้เรามาดูกันนะครับผมเรามาเด็ดภาพกล้องมาถ่ายน้ำเลย แล้วมาเด็ดครับทีนี้ผมหาเมล็ดมันไม่ได้จริงๆแล้วเมล็ดมันนี่มีคุณสมบัติมากเลย ส่วนที่มันจะอยู่ในเมล็ดนี่ได้มากเลยครับนี่เราเด็ดเลยแล้วครับเราเด็ดใส่ไปเลยครับน้ำ กับน้ำไม่ต้องกะปริมาณครับน้ำ ไม่ต้องกะปริมาณแล้วตัวนี้ไม่ต้องเอามะนาวเอาอะไรมาบีบใส่นะครับ บ่ต้องใส่เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องบักนงบักนาวครับผมกินไปทางของผมนี่ละครับฝืนใจกินหน่อยครับเพราะว่ามันขมจริงผมเหมือนกระบองเพชรครับตัวนี้ครับสำหรับฟ้าทลายโจรครับเด็ดเข้าไปเลยทั้งก้านทั้งใบแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปตากเนาะตัวนี้ผมขออนุญาตเอาไปตากเพราะว่าผมจะบดเป็นผงครับผมบดเป็นผงไว้กินต้านโคโรนาหน่อยเพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่า สมุนไพรตัวเนี้ยมันต้านโคโรนาได้จริงครับ เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับมันต้านโคโรนาได้จริงครับหักทั้งตรงทั้งต้นเลยใส่ไปเลยครับผมครับ หักไปเลยครับหักไปเลย หักไปเลยเดี๋ยวต้มกันสักพักนึงให้มันออกสีก่อนครับหักไปเลยหักได้ยันต้นครับ หักไปหมดเลยเพราะมันเป็นยาเท่านั้นในต้นมันครับผมยาล้วนๆครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจะเอาไปตาก บางท่านตากแล้วมาต้มก็ได้ครับต้มสดก็ได้ตากแล้วมาต้มก็ได้ครับส่วนมากตากแล้ว เอาไปบดเป็นยาเลยใส่เครื่องบดเลยครับบดเป็นยาบดเป็นผงไปเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนสรรหาเหลือเกินกับฟ้าทลายโจรเนี่ย เพราะต้องกินต้านโคโรนาครับผมสักพักครับเดี๋ยวเปิดแก๊สเลยครับเปิดแก๊สมาเปิดแก๊สเลยครับ ต้มไว้สัก20 นาทีครับต้มไว้สัก20 นาทีและเดี๋ยวเรามาดูกันครับโอเคครับ หลังจากเราต้มได้20 นาทีแล้วนะครับเนาะมาดูกันครับต้มได้20 นาทีน้ำก็จะเป็นสีนี้ครับผมน้ำจะออกมาสีนี้ครับแต่รสชาติไม่ต้องห่วงเลยพ่อพี่น้อง รสชาติเนี่ยโอ้โหรับรองคนกินนี่ครับถ้าเป็นเด็กๆกินยิ่งยากเลยครับเด็กๆนี่ต้องขืนใจให้กินหน่อยทีละ1ช้อนชาถ้าเด็กกินเนี่ยโอ้โหรับรองหยีตาปี๊ดเลยครับเพราะว่ามันขมครับ เพราะไอ้น้องๆตะบองเพชรนะครับพูดง่ายๆครับผม พอเราต้มได้ครบ20 นาทีแล้วเราปิดแก๊สเลยครับทีนี้ครับผมเราปิดแก๊สแล้วเรายกออกไปเลยครับ พอเราต้มได้ที่แล้วครับพอเราต้มได้ที่แล้วนะครับสำหรับเด็กนะครับ เด็กให้กิน1ช้อนชาแค่นี้นะครับสำหรับเด็กนะครับให้กินแค่1ช้อนชานะสำหรับเด็กนะครับผมสำหรับคนโตครับ คนโตคนไหนที่กินไม่ได้เลยครับครึ่งแก้วก็ได้ครับผม กินวันละแก้วเท่านั้นนะครับสำหรับคนโตนะครับสำหรับเด็กโตนะสำหรับ เด็กเล็กก็จะกินยากหน่อยครับผมสำหรับ ปฏิกิริยาผมจะเป็นยังไงงั้น ต่อไปท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมจับตามองผมดีๆนะครับผมจับตามองผมดีๆนะครับคลิปนี้มีทั้งตลกมีทั้งสาระน่ารู้มากๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับผม เพราะตัวนี้นะครับ ถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้ทานไปแล้วถ้าไม่รีบไปหาของหวานกินหรืออะไรกินเนี่ยรับรองครับผม ข้ามวันข้ามคืนก็ไม่หายครับแต่มันดีจริงครับผมกล้ารับประกันได้เลยว่า ตัวนี้ต้านโคโรนาได้จริง 1,000,000% ครับผม แต่ถ้ามันติดไปแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะต้านได้ไหมแต่ผมคิดว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้อย่างดีมากเลยครับผมเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ จับตามองดีๆครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห มันขมแต่มันดีจริงพ่อแม่พี่น้องโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหครับน้ำมันจะเป็นสีนี้เลยไม่ต้องบีบน้ำเลยใส่นะครับไม่ต้องบีบใส่เลยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่ามันก็ดีจริงครับแต่มันก็น่ากินครับผมเพราะว่ามันต้านได้จริงครับตัวนี้ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่มามันเกี่ยวกับผมโดยตรงเลยครับผมแสบคอครับแสบคอมากถึงกับว่าเกินน้ำลายเกินอะไรไม่ได้เลยแสบคอบวมเลยครับ ทีนี้ผมกินยาอักเสบตอนนั้นเพนนิซิลลิน500,000ยังมีขายอยู่ครับตอนนั้นครับตอนนั้นหมอยังไม่ห้ามเพนนิซิลิน500,000ยังมีขายอยู่ผมไปซื้อมากินมันไม่หาย แต่ พระครูจิระสาถาโลเนี่ยเขาให้ผมต้มตัวนี้กินเขาต้มให้กินผมกินเพียงแค่หนึ่งแก้วพ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมครับเช้ามาหายจริงครับหายเป็นปลิดทิ้งเลยโอ้โหมันปกติไปเลยครับแสดงว่า ยาต้านไวรัสตัวนี้มันใช้ได้จริงและอีกอย่างนะครับผมโรงพยาบาลพระเจ้าพระยา โรงพยาบาลพระเจ้าพระยาที่อยู่กรุงเทพครับเขาก็การันตีมาแล้วว่า ยาตัวเนี้ย มันต้านไวรัสโคโรนาได้จริงครับ แล้วตอนนี้ไม่ว่าใครๆก็สรรหาตัวนี้แล้วยาตัวนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพไปหากว้านซื้อมา ตุนไว้กันเยอะแยะเลยมันต้านโคโรนาได้จริงครับ ยาตัวนี้นะครับ แล้วอีกอย่างนี้มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่า ทำไม ผมไม่อธิบาย ไตที่ผมเอาใบสับเสือไปลงนะครับสมุนไพรเกี่ยวกับใบสับเสือไปลงว่าทำไมผมไม่อธิบายระยะที่4ระยะที่4ไม่ต้องไปอธิบายหรอกครับก็ระยะ3มันไม่หาย เมื่อระยะ3ไม่หายจะอธิบายระยะ4ทำไมล่ะครับ เพราะมันรักษาหายแค่ระยะ1กับระยะ2ครับใบสาบเสือสมุนไพรใบสาบเสือนะครับระยะ3ไม่หายแล้ว ในเมื่อระยะ3ไม่หายก็ระยะ4ก็เข้าลงไปเลยครับ <laughs> แต่ทีนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรา กิน ถ้าเป็นคนโตนะครับกินทุกวันครับผมกินทุกวัน อายุประมาณ25 ปีขึ้นไปครับผมกินทุกวันให้เป็นเวลา3 เดือนครับผม มันจะสร้างภูมิคุ้มกัน ต้าน ไวรัสไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดเล็กถึง 33% ครับผมสำหรับเด็กก็เหมือนกันนะครับผมเด็กก็ให้กิน3 วันกินทีก็ได้เพราะว่าเด็กเขาเนี่ยเขาจะกินยากหน่อยเพราะดูอาการสีหน้าคนโตคนใหญ่กินแล้วยอดครับ สุดยอดจริงตากล้องยังหัวเราะเลยครับคิดดูสิตากล้องยังหัวเราะเลย แต่มันดีจริงครับพ่อแม่พี่น้องครับมันดีจริงสมุนไพรตัวไหนที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องผมจะค้นหามาให้และผมจะหามาแบบถูกวิธีจะไม่มีวิธีที่ผิดๆแน่นอนครับผมเพราะว่าผมเรียนมาโดยตรงตัวเนี้ยผมเรียนมาโดยตรงครับแต่ที่สิ่งที่ผมจะหนักเลยคือบนเขานะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ใบประชาเหงานี่สิผมไปดูคลิปแล้วโอ้ผม คือผมอยากจะแย้งแต่ผมก็ไม่ก้าวก่ายเขาเนาะกับใบประชาไอ้ป่าช้าเหงาผมไม่อยากจะแย้งเขาไม่อยากจะก้าวก่ายเขาว่าคุณแนะนำพ่อแม่พี่น้องแบบนี้มันผิดผมว่าจะคอมเมนต์แล้วกลัวเขาด่าผมกลัวเขาตามมาด่าผมครับผมก็เลยไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวผม ติดต่อเขาแล้วเขาบอกว่ามีอยู่เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะไปบ้านคนที่มีใบประชาเหงาแล้วครับเนาะเพราะใบประชาเหงาเนี่ยจริงๆแล้วนะพ่อแม่พี่น้องมันลดเบาหวานได้จริงครับมันลดได้จริงแต่พ่อแม่พี่น้องต้องทำความเข้าใจด้วยว่าคลิปเขาระบายเขาอธิบายละเอียดไหม เพราะว่าใบประชาเหงาเนี่ยมันลดน้ำตาลได้ถึงระดับหนึ่งจริงถึงมันจะเป็นน้องใบย่านางใบย่านางมันลดได้มากแต่ใบย่านางนี่กินถึง2 ขวดแต่มันจะน็อกทันทีเลยนะครับแต่ใบประชาเหงามันก็ลดน้ำตาลได้เยอะครับ มันรักษาเบาหวานโดยตรงแต่เขาไม่ได้อธิบายมาว่าโรคตับกับโรคไตห้ามกินครับผมผู้ป่วยโรคตับโรคไตกินเข้าไปนะครับถ้าเป็นเข้มถ้ากินก็กินได้จางๆวิธีกินที่ถูกต้องนะครับใบประชาเหงามันกินแค่วันละ1 ใบ ครับ1 ใบเท่าฝ่ามือเท่านั้นและ 2-3 วันกินทีไม่ได้กินทุกวันนะครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้นะครับกินครั้งละ1 ใบแต่ถ้าใครกินเคี้ยวเคี้ยวเดี๋ยวเคี้ยวกูเห็นว่ามันกินได้กินอร่อยกูเคี้ยวอย่างเดียวแต่เปล่าหรอกครับผมคนที่ป่วยเป็นโรคไตเป็นโรคตับมันจะไปสะสมครับทีนี้ สะสมปุ๊บ คุณเลยคนเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งตับครับแป๊บเดียวนั่นแหละมันก่อเกิดเชื้อขึ้นเลยแป๊บเดียวกระแส ติดเชื้อในสายเลือดครับผมติดเชื้อในสายเลือดแป๊บเดียวตายครับตายจริงๆครับอันนี้เขาเคยออกข่าวมาแล้วครับผมการันตีได้เลยว่าตายจริงๆเคยออกข่าวมาแล้วสำหรับใบประชาเหงาสำหรับคลิปนี้นะครับผม มันก็เป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้อย่างดีนะครับผมที่ผมเอาไปตากแล้วเดี๋ยวผมจะบดเป็นยาครับเพราะว่ามันเริ่มมีแล้วตั้งแต่ผมทำคลิปยาไม่กี่คลิปเองครับ มีพี่น้องบางคนผมดีใจมากเลยครับที่บอกว่าขจัดเป็นผงยาแล้วส่งมาให้หน่อยสิได้เลยครับสำหรับ FC ผมทำให้เลยครับสำหรับ FC ผมขจัดเป็นยาผงเสร็จแล้วผมจะส่งไปให้เลยเพราะยาผงเราจะละลาย เป็นแค่วันละไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่น้ำแล้วก็ชงกับน้ำดื่มกินนะครับผมชงกับน้ำต้มกินนะครับ คือจะบดเป็นผงส่งไปให้เลยครับสำหรับ FC ของผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเกี่ยวกับแมลงสัตว์กัดต่อยจะเป็นอะไรนั้นเกี่ยวกับตะขาบกัดต่อยก็ดีแมงป่องก็ดีอะไรก็ดีหายเป็นปลิดทิ้งนะครับให้ subscribe ไว้เลยนะครับให้กดติดตามไว้เลยสำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ใครถูกใจก็ผู้ใดถูกใจก็แชร์ผมแน่เลยครับ1กำลังใจ1คอมเมนต์1 subscribe คือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับที่ผมจะหาคลิปมาให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้เลยครับอย่าลืมนะครับสมุนไพรทุกชนิดก่อนกินก่อนใช้ต้องศึกษาให้ดีนะครับถ้าศึกษาไม่ดีมันจะเอาคืนไม่ได้เลยนะครับที่เราดื่มเข้าไปมันไม่ได้กู้ได้เหมือน Messenger กับ Facebook นะครับจำไว้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาติดตามนะครับผม subscribe เข้ามารับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาถึงหวยด้วยเบอร์คุ้มหมดคุ้มหมดเด้อครับสำหรับคลิปนี้สำหรับเด้อครับ